มาเติมโปรไบโอติกกันค่ะทุกคน วันนี้จะกินยี่ห้ออาไซจิบังนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ นี่ค่ะทุกคนเขาก็จะมีซอสนะคะกับ มัสตาร์ดมาให้ด้วยเนาะกลิ่นแล้วก็รสชาติเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ กลิ่นนัตโตะโอ้มันยืดซะน่ากินเลยค่ะนี่นะคะ แล้วก็คนไปเลย ซอสเซิร์ชเรายังไม่ต้องใส่นะคะ อยากกินอะไรที่แบบมัน original ก็ดูอูมามิดี เขาจะมีรสชาตินิดๆอ่ะ จะไม่จืดอูมามิอยู่นะ อันนี้คือเป็นถั่วหมักที่ยังไม่ได้มีซอสอะไรนะคะ ก็ มีความ แปร่งๆในปากนิดนึงอ่ะ ถั่วนิ่ม เม็ดก็ใหญ่ดี คือเขาจะไม่ได้จืดแบบสองยี่ห้อก่อนหน้า นี่ว่าอร่อยนะ คือถ้าใครแบบ ไม่ใช่สายใส่ซอสใส่โชยุ ไม่ใช่สายปรุงค่ะยี่ห้อนี้คือว่าได้เลย เพราะว่ามันจะมีความอูมามิอ่ะ มันจะไม่ได้เค็มแต่มันจะมีรสชาติอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง อร่อยค่ะ